วันนี้ผมจะมาโชว์ของเล่นเดอะฮักนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ นี่ครับ ทุกคนครับมันเปิดแสงได้ด้วย โอเคครับ ผมมีหลายตัวเลยนะของเล่นอะ เยอะกว่าบ้านเพื่อนผมอีก มีเยอะเนี่ยอันนี้ยังมี เนี่ย มีหมดไม่ต้องสนลูกใคร สนหนูก็ยังมีหมด เยอะด้วย หัวไอรอนแมนยังมีเลย อันนี้ก็เป็นกล่องใหญ่ๆนะครับมีของเล่นเยอะมากโอเค นี่โล่กัปตันอเมริกายังมี วันนี้ผมก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่นะ ผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ตอนนี้ก็กำลังดูหนังเรื่องออปติมัสอยู่ นะ แค่นี้ไป